หนิงปณิตาเคียงข้างเป็กกี้ส่งดอกไม้พร้อมข้อความสั้นๆ ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวที่ช็อกวงการบันเทิงอย่างมากค่ะ เมื่อเป็กกี้ศรีธัญญาได้ออกมาประกาศตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับสามีเด็ก ถากูลตะเภาพงศ์ที่มีอายุห่างกันถึง 13 ปี โดยเป็กกี้โพสต์รูปภาพที่มีข้อความเขียนว่าโสดครับ พร้อมกับเขียนระบุข้อความอีกว่าเป็กกี้ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อแจ้งข่าวนะคะ เป็กกี้และคุณถากูลเราได้ตกลงตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ทางนี้เราทั้งคู่ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆนะคะ กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและให้กำลังใจมากนะคะ ถ้าทุกคนกลัวเป็กเหงา รบกวนจ้างงานได้ที่คุณออยผู้จัดการเบอร์เดิมลายเดิมนะคะ ติดต่อง่าย #คุณถากูลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเป็กและงานเป็กอีกต่อไปค่ะ จึงเรียนมาเพื่อทราบขอบคุณค่ะท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับตกใจอย่างมาก ส่งกำลังใจให้กันรัวๆ รวมถึงหนิงปณิตา ก็ได้เคลื่อนไหวถึงเป็กกี้ โดยการส่งดอกไม้สวยๆไปให้ ทางด้านสาวเป็กกี้ได้โพสต์ขอบคุณลง IG Story บอกว่า ขอบคุณดอกไม้จากคุณปณิตาด้วยนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ขอบคุณค่ะ นอกจากนี้ยังได้โพสต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ สาวหนิงได้คอมเมนต์บอกว่า stand by นะ please call กอดกอด